اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้เปิด คลิปนี้ด้วย ดูอา เพื่อให้พ้นภัยจากโรคโควิดนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ซึ่งเป็นวันที่สิบสอง ที่ผมได้มารายงานเกี่ยวกับสถานการณ์โรคโควิดทั่วโลกนะครับ จากสถิติวันนี้นะครับปรากฏว่ามีสถิติที่ พุ่งขึ้นมาอีกนะครับน่าตกใจมากในบางประเทศนะครับ ทีนี้มาดูว่าประเทศอะไรบ้างที่มีสถิติที่น่าสนใจและก็ค่อนข้างจะ น่ากลัวนะครับซึ่งเราจะต้อง ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังแต่ว่าประเทศเรานี่ก็ ก็ ปิดประเทศหมดแล้วนะครับประเทศที่มีอาการหนักๆนะครับ ก็ทั่วโลกวันนี้นะครับมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนะครับรวมแล้วก็ผู้ติดเชื้อทั้งหมดตอนนี้คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ อีกสิบคนนั่นเองจะเป็น สองแสน แล้วนะครับคิดว่าเดี๋ยวสักสักพักหนึ่งคงจะ ข้อมูลคงจะเป็น สองแสน แล้วนะครับตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพอดีนะครับที่ผมได้รายงานนะครับ แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตเฉพาะวันนี้อย่างเดียวนะครับเพิ่มเป็นแปดร้อยสิบหกคน นะครับรวมแล้วผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมด เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ คนนะครับ ทีนี้มาดูแต่ละประเทศ ที่มีสถิติที่ที่น่ากลัวนะครับ มาดูสถิติในภาพ ในภาพรวมด้วย สถิติที่สะสมด้วยนะครับ ประเทศที่เหนือคือประเทศจีน วันนี้มีผู้ที่ป่วยเพิ่มที่จีนน้อยนะครับ ป่วยเพิ่มสิบสามคน ก็ รวมแล้วผู้ที่ ติดเชื้อทั้งหมด แปดหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสี่ คน แล้วก็เสียชีวิตเฉพาะวันนี้คือ สิบเอ็ด คน รวมแล้วเสียชีวิตทั้งหมด สามพันสองร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับ แต่ว่าคนที่มีอาการหนักของประเทศจีนรวมแล้วก็คือ สามพันหกร้อยสิบ คน อันนี้อาการหนักนะครับ ต่อไปประเทศที่สองคือประเทศอิตาลี เห็นไหมครับ น่าสงสารคนที่อยู่ในประเทศอิตาลีมากนะครับ ตอนนี้ข่าวอิตาลีที่ออกมาคือคนที่มีอายุ อายุมากนะครับ อายุมากคนชรานะคือทางรัฐบาลปล่อยแล้วนะครับ ปล่อยก็คือง่ายๆคือปล่อย ไปตามยถากรรมนะครับ ทีนี้อิตาลีนะครับ เฉพาะวันนี้อย่างเดียวมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่ม สามพันห้าร้อยยี่สิบหก คน สามพันห้าร้อยยี่สิบหก คนไม่ใช่น้อยๆนะครับ แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตวันนี้ สามร้อยสี่สิบห้า คนนะครับ สามร้อยสี่สิบห้า คน หลัก สามร้อย นะครับ รวมแล้วผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมดของอิตาลี สองพันห้าร้อยสาม คน นะครับ ประเทศที่สามคือประเทศอิหร่าน มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะครับ รวมแล้วติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน แล้วก็เสียชีวิตอิหร่านก็เยอะเหมือนกันนะครับ เฉพาะวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน รวมแล้วผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด เอ้ย ผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบแปด คนนะครับ ประเทศที่สี่คือประเทศสเปน สเปนนะครับ เมื่อกี้อิหร่าน อิหร่านนี้ในข้อมูลก็บอกว่าไม่มีผู้ที่อาการหนักนะครับ ประเทศสเปน มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มเฉพาะวันนี้คือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ คน รวมแล้วผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก คนนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตเฉพาะวันนี้สเปน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะครับ รวมแล้วก็คือผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมดของสเปน ห้าร้อยสามสิบสาม คน แล้วก็อาการหนัก มีอาการหนัก ห้าร้อยหกสิบสาม คนนะครับ ต่อไปประเทศที่ห้าคือประเทศเยอรมันนะครับ เยอรมันก็เยอะนะครับ เยอรมันก็เฉพาะวันนี้อย่างเดียวเพิ่มคนที่ติดเชื้อเพิ่ม สองพันแปดสิบแปด คนนะครับ แล้วก็เสียชีวิตเพิ่ม เก้า คนรวมแล้วเป็นรวมแล้ว เสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบหก คนนะครับ ประเทศที่หกก็คือประเทศเกาหลีใต้นะครับ มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มวันนี้ก็คือ เก้าสิบสาม คนรวมรวมแล้วก็คือ แปดร้อยสี่ แปดพันสี่ร้อยสิบสาม คนนะครับ เสียชีวิตเพิ่ม สาม คนรวมแล้ว แปดสิบสี่ คน ประเทศที่เจ็ดคือประเทศฝรั่งเศสนะครับมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด คน นะครับ รวมแล้วคือผู้ติดเชื้อทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบ คน เสียชีวิตเฉพาะวันนี้ ยี่สิบเจ็ด คน รวมแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน แล้วก็มีผู้ที่อาการหนักอยู่ สามร้อย คนนะครับ ประเทศอเมริกานะครับผู้ที่ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม คนนะครับ รวมแล้วก็ผู้ติดเชื้อทั้งหมดของอเมริกา หกพันสองร้อยสาม คน แล้วก็เสียชีวิตเพิ่มเฉพาะวันนี้ ยี่สิบ คน รวมแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ด คนนะครับ ประเทศที่เก้าคือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มวันนี้ สามร้อยเจ็ดสิบ คน รวมแล้วผู้ติดเชื้อทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย คน แล้วก็เสียชีวิตเพิ่ม แปด คน รวมแล้ว ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ ประเทศที่สิบคือประเทศอังกฤษ มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่ม สี่ร้อยเจ็ด คน รวมแล้วติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ คนนะครับ เสียชีวิตเพิ่ม สิบห้า คน รวมแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด คนนะครับ ประเทศ สิบเอ็ด คือประเทศนอร์ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ คือมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่ม สองร้อยเก้า สองร้อยเก้าสิบสอง คน รวมแล้วติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า คน แล้วก็เสียชีวิตเพิ่ม สิบเก้า คน รวมแล้ว สี่สิบสาม คน ประเทศที่ สิบสอง อันนี้ประเทศที่ผมเก็บสถิตินะครับ ประเทศ สิบสอง คือประเทศนอร์เวย์นะครับ วันนี้ติดเชื้อเพิ่ม สามสิบเอ็ด คน รวมแล้ว หนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่งร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คนนะ ไม่มีผู้เสียชีวิตวันนี้นะครับ อันนี้คือประเทศ ประเทศจีน เกาหลี อิหร่าน ที่อยู่นอกนั้นเป็นประเทศที่อยู่ในโซนยุโรป ทีนี้มีประเทศอะไรบ้างนอกจากที่ผมกล่าวมา ก็มีประเทศออสเตรียนะครับ ตอนนี้ติดเชื้อ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม คน เสียชีวิต สี่ คน เบลเยียม หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม เสียชีวิต สิบ คน สวีเดน ติดเชื้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน เสียชีวิต แปด คน เดนมาร์ก หนึ่งพันยี่สิบสี่ คน เสียชีวิต สี่ คน และก็ประเทศ ประเทศ ญี่ปุ่น ติดเชื้อทั้งหมด แปดร้อยสามสิบห้า คน เสียชีวิต ยี่สิบเก้า คนนะครับ ทีนี้มาดูประเทศอาเซียนนะครับ ประเทศอาเซียนนะครับ ในบางประเทศน่าคิดว่าข้อมูลน่าจะยังไม่อัปเดตนะครับ แต่ว่า สถิติที่ประเทศที่อัปเดตแล้วก็น่า ก็ต้องระวังตัวนะครับ โดยเฉพาะประเทศไทยเราเองนะครับ ตอนนี้สถิติเพิ่มขึ้นเฉพาะวันนี้อย่างเดียวคือเพิ่มบวก สามสิบห้า ประเทศไทยนะครับ ทีนี้มาดูในอาเซียน ประเทศแรกคือประเทศมาเลเซียนะครับ ติดเชื้อ หกร้อยเจ็ดสิบสาม คน เสียชีวิต สอง คนมาเลเซียนะครับ มาเลเซียได้ปิดประเทศแล้วนะครับ สอง คือประเทศสิงคโปร์นะครับ วันนี้ติดเชื้อเพิ่ม ยี่สิบสาม คน รวมแล้ว สองร้อยหกสิบหก คนยังไม่มีผู้เสียชีวิต ประเทศที่สามคือประเทศไทยนะครับ ติดเชื้อเพิ่มเฉพาะวันนี้ สามสิบห้า คน รวมแล้วประเทศไทยติดเชื้อนะครับ เฉพาะที่ กีดหนุนตะคือประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยก็คือมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มสามสิบห้าคนนะครับ รวมแล้วก็คือ ติดเชื้อทั้งหมดสองร้อยสิบสองคนแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคน เสียชีวิตหนึ่งคนคือทั้งหมดแล้วนะครับ ประเทศที่สี่คือประเทศฟิลิปปินส์นะครับวันนี้ติดเชื้อเพิ่มหกคนรวมแล้วประเทศฟิลิปปินส์ติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสามคนแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มสองคนรวมแล้วสิบสี่คนนะครับ ประเทศที่ห้าคือประเทศอินโดนีเซียข้อมูลเท่าเดิมนะครับก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคน แต่ว่าเสียชีวิต เพิ่ม สองคนรวมแล้ว อินโดนีเซียเจ็ดคนแล้วนะครับที่เสียชีวิต ประเทศที่หกก็คือประเทศเวียดนามวันนี้ติดเชื้อเพิ่มเจ็ดคนนะครับ รวมแล้วคือ รวมแล้วคือหกสิบแปดคนนะครับยังไม่มีผู้เสียชีวิตประเทศที่เจ็ดคือประเทศบรูไนนะครับ มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มหกคนแล้วก็รวมแล้วคือห้าสิบหกคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต ประเทศที่แปดคือประเทศกัมพูชานะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเก้าคนอันนี้ก็มา ทีนี้มาดูถ้าดูในอาเซียนเรามาวิเคราะห์ในอาเซียนนะครับข้อมูลประเทศที่ที่น่ากลัวคือ ประเทศไทยนะครับที่เฉพาะสถิติที่เพิ่ม ประเทศฟิลิปปินส์ประเทศอินโดนีเซียประเทศมาเลเซียนะครับอันนี้เป็นสถิติที่เราจะต้องเกาะติดนะครับสถานการณ์เหล่านี้ ก่อนที่ สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาใกล้ตัวเรานะครับ นี้ ขอทบทวนนิดนึงนะครับในกรณีที่ เรา นะครับเราจะ <coughs> เราไม่ถึงว่า วิธีการดูแลตัวเรานะครับอันดับแรก ผมว่าถ้าถ้าถ้าให้เรียงลำดับหนึ่งนะครับตอนนี้คือเราต้อง หลีกเลี่ยง กับคนที่ คนแออัดนะครับ อย่างเช่นที่ห้าง ตลาดนัด ตลาดสดพวกนี้เราต้องหลีกเลี่ยงหรือจะเป็นเซเว่นก็แล้วแต่นะครับพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด สองก็คือจะต้องดูแลตัวเราเองนะครับ ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่หรือเจลที่เขาขายมีเยอะแยะหมดนะครับ สามก็คือต้องใช้หน้ากากอนามัยนะครับ ต้องใส่ สี่ก็คือของใช้ส่วนตัวนะครับอย่างเช่นผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวแก้วน้ำจะต้องเป็นของใช้ส่วนตัวของใครของคนนั้นนะครับ ต่อไป ในกรณีสิ่งของที่เราใช้ หน้ากากอนามัยเลือดทิชชู่ที่เราใช้ในกรณีที่เราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงในเขตในเขตที่ว่าเจ้าหน้าที่ประกาศว่าตรงนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่าเราอยู่โรงพยาบาลหรือว่าเขต อ่าแล้วแต่แล้วแต่ที่เจ้าหน้าที่จะแจ้งให้เราทราบ สิ่งของเหล่านี้ถ้าเรา ไม่ได้ใช้ก็ต้องเอาไปทิ้งในภาชนะที่ ที่เจ้าหน้าที่ได้เตรียมไว้คือภาชนะที่มิดชิดหรือว่าถ้าเราอยู่บ้านบ้านเองก็ต้องไปทิ้ง ในที่มิดชิดเหมือนกันเราอาจจะใส่ในถุงดำก็ได้นะครับ ในกรณีเราต้องในที่ที่ห้าคือต้องมันสังเกตตัวเราเองนะครับเราเข้า เป็นลักษณะที่ว่าโรคแบบนี้ที่เรามีความรู้สึกอย่างเช่นมีไข้สูงเจ็บคอไอประมาณเจ็บหน้าอกประมาณนึงที่เป็นส่อไปในทางที่จะติดโรคโควิดนะครับเราต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบให้อย่างรีบด่วนนะครับ ข้อสุดท้ายคือข้อที่หกในกรณีที่เจ้าหน้าที่แจ้งเรานะครับ ให้เราปฏิบัติอย่างไรเราต้องปฏิบัติ ตามนั้นอย่างเคร่งครัดนะครับอันนี้เป็นข้อทุกๆคนก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ทีนี้นอกจากสิ่งเหล่านี้ ที่เราจะต้องดูแลตัวเราเองก็คือเราต้องหามาป้องกันนะครับต้องเตรียมร่างกายจะออกกำลังกายสม่ำเสมอให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ทานอาหารเสริม หรือทานพวกวิตามินอาหารเสริมอย่างเช่นมีอะไรบ้างมีพวกฟรุตซี โคลโรฟิล น้ำขิงพวกนี้นะครับหรือพวก วิตามิน บี สิบสอง ที่อยู่ในพวกมะม่วงสุกหรือในวิตามินซีถ้าเราไม่อยากกินฟรุตซีเราไปหาพวกผลไม้ทานก็ได้อยู่ในหลายชนิดที่เราส่วนใหญ่เราจะรู้จักนะครับวันนี้ผมขอปิด คลิป ด้วยดูอานะครับด้วยดูอาเพื่อที่ให้เราพ้นภัยนะครับอ ขอ กล่าวว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص.